ฝั่งนู้นค่ะ
อ่ะ จ้าจ้าไปไปเดินไป เดินไปเลย
FC เขาเลี้ยงยายยายเมื่อยยายขอกินกาแฟ
ครับครับโอเค ไป ดูรถเลยนะยายดูรถเลย
ไหนโทรศัพท์ ได้ยินค่ะว่าได้โทรศัพท์
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
รับอะไรดีคะ
กาแฟค่ะ
กาแฟเย็นนะคะป้า
กาแฟเย็นเข้มๆน่ะ
ค่ะ เข้มๆข้นๆ
แล้วกี่แก้วยายวันนี้
หวานไหมนี่หวานไหมนี่
สอง
เอาไปสั่งไป
แก้วค่ะ
กินคนเดียวสองแก้ว
แก้วนะคะ กินลายแต่สดผู้เดียว
เพื่อนสั่งอันเพื่อนสั่งไปให้สั่งไปเพื่อไผ่ยาย สั่งไปเพื่อนำไผ่นำ
จง สั่งไปเพื่อ FC ค่ะ
ไม่สั่งไปให้ใครด้วยกินสองแก้วนี่
สั่งไปให้คุณ
ป้าถอนนะโมเมนต์บ่
ป้าถอนกิน
เออ
ด้วยกันกับยาย
กินด้วยกันนั่นแหละไม่คนละแก้วไง
คนละแก้วก็สั่งให้ FC ที่มา
เออ เออ
กับยายนี่แหละค่ะ
อ่ะ ยายก็
FC พี่บอก
ยายบอกว่านี่ยายฝากช่องผมด้วยอย่าลืมติดตาม
อย่าลืมติดตาม
ธนวัฒน์
ช่อง
Channel
ธนวัฒน์ Channel นะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
แล้วก็ติดตาม่ยายช่องยายด้วย
นี
ติดตามช่องยายด้วยยายจำลองสหายลุงพลค่ะ
จ้าครับขอบคุณครับ
ถึงไหนละถึงไหนละ
ตุ้มตาม
เอา
ตุ้มตามค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ลูกทั้งสองด้วยนะคะ
เอา โอเค
เอาแล้วหนูล่ะ
หนูก็ยังไม่ได้มาโปรโมทให้เขาฟัง
รอ คุณยายเพิ่นรอเอา
ฝากเพจ
ลายรอเอาอยู่
ส้มแม่ล่ะ
ฝากเพจหรือยังแม่เอาฝากเพจเฮาหรือยังเนี่ย
ฝากบอกฝากอันช่องชมแม่ด้วยนะคะ
ช่อง
เออ
กดไลค์กดแชร์ FC ยายจำลองทำงาน
อ่า เออครับ
ไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอาเรือของร้านเจ้าของได้ปะเนี่ย
นี่
อืม
ไม่ได้ปะนี่เพจหมูยอเพจ
หลานก็
เนาะเนาะ
หมูยอน้องนิวได้ปะเนี่ย
หลานนี่ก็ทั้งกาแฟทั
ทางหมูโยนำ
้งหมูยอน้องนิวแล้วก็มาใช้บริการ
หมูยอโลโก้ น้องนิว
ห้องน้ำเรียบร้อยเลยนะคะ
ห้องน้ำ
โอเค
ต่อไปนี้
ฟรีจอดรถฟรี
เอา
ห้องน้ำฟรีจอดรถฟรีนะคะของร้านยายจำลองค่ะ
จ้าครับ
โอ้น่ารัก
ค่ะ
นั่น
วันนี้สวยด้วยค่ะแม่ค้า
เดี๋ยวย
ค่
สวย
นะคะเป็นตะ
ะ
ายมารอเอา
แพงเนาะ
สวยแล้วเขาก็ดีใจได้โทรศัพท์ใหม่เนาะ
กาแฟอยู่
โอ้ ยังไม่ได้ดูเลย
ดูแล้วค่ะทำให้
ดูนี่แล้ว
กาแฟนี้อภินันทนาการจากไหนครับ
ขอบคุณมากค่ะ
จาก
<laughs> ไป
น้องนิว
น้องนิว
ไปเดี๋ยวมันอันนี้ดิ <laughs> เป็นคนจ่ายเห็นเนาะ
พันธิยายโอ้เจ้าก็บอกแม่
โอ้
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวก็
เอา ก็เป็นคนจะ
ลูกๆก็จะจ่ายให้นะคะลูกๆใจด
ครับครับ
เดินมาก็กินีได้ก็กินฟรีได้ตลอ
หนูก็เห็นอยู่นะคะในทวิตว่าเขา
ด
เออ
แบนลุงพลกัน
เดี๋ยว
คุณยายชอบกินกาแฟครับคุณยายเพื่อนชอบกิน
ช่างเขาเถอะค่ะ
ยายเมื่อยแล้วยายก็ขอกินกาแฟหน่อย
กาแฟ เพื่อนเมื่อย นะครับ จัดให้ยายยายเพื่อนเมื่อย อืม
คนชงกาแฟก็หลาน
FC ถามว่าไม่คิดถึงไอ้บอ
อย่าถามถึงความรู้สึก
เออ
ส่วนที่นึกอยู่ทั่วหัวใจ
น่านนั่นยายมีมุกด้วย
อย่าถามคนอื่นทำไมถามหัวใจของคุณนั่นเอง
โอ้ นู่น FC ปรบมือให้
งงว่ะ
อายบ่บัดนี้ อายบ่หนูนี่
ลืมเบิ่งกันนะ
อายบ่หนูนี่ที่
คิดฮอดคิดถึงคิดฮอดคิดถึงทุกวันค่ะ ทุกนาทีทุกชั่วโมง
ฝากอะไรไปถึงน้องไอซ์ไหม
ฝากว่าขอให้น้องไอซ์สู้ๆปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีอุปสรรคธรรมดาของโลกมนุษย์
ยาย อ่า
เดี๋ยวก็มีทางออกทุกอย่าง
ยายก็เหมือนกัน เดี๋ยวก็มีทางออกขอให้น้องไอซ์สู้ๆแล้วก็อย่าลืมยายจนๆคนนี้เด้อค่ะเด้อ
อ่า อ่า จ้าครับ ขอบคุณครับ
น่ารัก
ยายคิดฮอดลูกแล
นัดโท้รมาไหมเนี่ย
วลูกชายคนใหญ่เพื่อนน้องไอซ์
จะร้อง พูดแล้วก็จะร้อง ห้ามร้อง
อย่ากระตุ้นอย่ากระตุ้นเราอย่ากระตุ้นยายร้ายมาสิ
อืม
ห้ามร้องเด้อ
บ่ร้องดอกให้เฉย
ให้ซื้อ
ให้ซื่อๆ
มือนันโนวะเสียงผู้ได้มาเห่า
เอายายแล้วเหรอ
มาแล้ว
อยู่
ค่ะ
เอาเลย
อยู่
เดี๋ยวผมมาจ่ายให้เด้อ
อยู่ข้างตู้กับข้าว
เข้มค่ะขอบคุณค่ะ
นู้นเราว่าเสียง
ไปยายไปเดินไปทีนี้
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ให้ขายดีๆ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ให้ขายดีๆ
ขอบคุณค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้ามาประดังเข้ามาเงินทองหลั่งไหล
ขาเป็นอะไรพี่
ค่ะ
เทมาเด้อ
สาธุสาธุสาธุค่ะ
ไป คุณยายจำลองก็ได้กาแฟแล้ว
โดนสาวหลอกขาหัก
ไปแล้วยาย
โอ้โห ไปละ
ยายเป็นนางเอกช่องผมนะในวันนี้
ไม่งั้น
ช็อตเด็ดเลยนะคุณยาย
ร้องเพลงพร้อม
ยายได้ไปแล้ว กาแฟ ยายระวังรถเด้อยาย
บ่มี รถขับบ่กล้าชนยายหรอก
โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
เอาวันเดือนปีเกิดให้หนูหน่อย
แล้วนั่งนี่บอก